80% ของภาษีที่เก็บได้ที่มาเก๊าเนี่ยมาจากทางด้านของ Entertainment Complex ไม่ได้บอกว่ามาจากคาสิโนนะ
ธุรกิจหลักเลยอะ
ถึงขั้นที่ว่าประชากรมาเก๊าเนี่ยได้เงินชดเชยจากภาษีทุกปีด้วยนะ ธุรกิจ Entertainment Complex เนี่ยสร้างรายได้เฉพาะภาษีคาสิโนนะ คือ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 80% ของ GDP พื้นที่เชิงภูมิศาสตร์ของ Galaxy Resort Macau ใช้คำว่าภูมิศาสตร์เลยนะ พื้นที่กว่า 2 ล้านตารางเมตรครับ เพราะว่ามันใหญ่มากจำนวนพนักงานมีมากกว่า
ค่ะ
20,000 ตำแหน่ง 80% ของการทำงานตรงนี้เป็นคนท้องถิ่น จริงๆ Galaxy Resort Macau กลายเป็นต้นแบบของการพัฒนา Entertainment Complex ครบวงจรในหลายประเทศ เพราะอะไร เพราะบริการเขาเยอะครับ
เราเห็นแบบนี้มันก็เหมือนเข้าไปแล้วมันจบสิ่งที่มันเป็นความต้องการของนักท่องเที่ยวอะไปอยากชิมอยากช็อปอยากเที่ยวอยากบันเทิงมันจบอยู่ใน Entertainment Complex มาเก๊าก็เป็น ต้องเป็นว่าเป็นแหล่งที่หลายๆคนเนี่ยนึกถึงพอนึกถึงสถานบันเทิงครบวงจร
คือ 80% ของภาษีที่เก็บได้ที่มาเก๊าเนี่ย ก็มาจากทางด้านของ Entertainment Complex ไม่ได้บอกว่ามาจากคาสิโนนะ
ธุรกิจหลักเลยอะ
มาจาก Entertainment Complex นะ คือถึงขั้นที่ว่าประชากรมาเก๊าเนี่ยได้เงินที่เป็นการชดเชยจากภาษีทุกปีด้วยนะ
อืม
ที่ได้จาก Entertainment Complex ทีนี้เรามาดูอุตสาหกรรม
ค่ะ
Entertainment Complex กันหน่อย ธุรกิจ Entertainment Complex เนี่ยสร้างรายได้เฉพาะภาษีคาสิโนนะ อันนี้แยกเป็นคาสิโนแล้วนะ
ค่ะ อืม
คือ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 80% ของ GDP
ค่ะ
รัฐบาลมาเก๊าเนี่ยตอนนี้กำลังทำงานกับผู้ประกอบการในการขยายสัดส่วนรายได้ธุรกิจอื่นๆ เพราะตอนนี้ภาษีคาสิโนเนี่ยเยอะมาก
อืม
เป้าหมายคือลดสัดส่วนรายได้ GDP จากภาษีคาสิโนให้เหลือ 40% ภายในปี 2028 ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ
อืม
คนที่อยู่ที่มาเก๊าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ติดคาสิโนทุกวันเนี่ยผมไปอ่านงานหนึ่งมาเขาบอกว่าคนที่อยู่มาเก๊าส่วนมากไม่ได้เข้าไปเล่น คนไปเล่นน่ะคนต่างชาติ
เหมือนสิงคโปร์ก็เหมือนกัน
นะครับ
คนส่วนมากก็ไม่ใช่ target นะคะเขาก็จะดึงต่างชาติทีนี้นอกเหนือจาก สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคาสิโนก็จะมีธุรกิจที่ไม่ได้เกี่ยวกับคาสิโนด้วยนะคะในส่วนนี้ก็สามารถสร้างรายได้ประมาณ 9,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนี่ถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ 300,000 น่ะ 348,000 กว่าล้านบาทต่อปี นะ
นะครับเป้าหมายก็จะเพิ่มสัดส่วนรายได้นะ
อืม
ปัจจุบันอยู่ที่ราว 20% จะเอาถึง 60% ภายในปี 2028 ผู้ประกอบการ Entertainment Complex ทุกรายให้ความ เข้ามั่นว่าจะทำแบบนี้ แล้วก็สร้างโอกาสการจ้างงานเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นการเปิดเผยจากคุณเควิน
ค่ะ
เคลตัน
ค่ะ
Chief Brand Officer ของ Galaxy Resort พื้นที่ตรงนี้เรามาดูข้อมูลสักหน่อย พื้นที่เชิงภูมิศาสตร์ของ Galaxy Resort Macau ใช้คำว่าภูมิศาสตร์เลยนะ
อืม
พื้นที่กว่า 2 ล้านตารางเมตรครับ เพราะว่ามันใหญ่มากที่เขตโคไทมาเก๊าจำนวนพนักงาน
ค่ะ
มีมากกว่า 20,000 ตำแหน่ง คนในท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามาทำงาน 80% ของการทำงานตรงนี้เป็นคนท้องถิ่น มีการลงทุนด้านบุคลากรผ่านโปรแกรมฝึกอบรม ในด้านการท่องเที่ยวบริการเทคโนโลยีมากกว่า 800 รายการ
อืม
การฝึกอบรมเฉลี่ย 70 ชั่วโมงต่อคนเลยนะ
เขามีมูลนิธิด้วยนะคะ GG Foundation หรือว่ามูลนิธิ Galaxy Foundation ค่ะ ตรงนี้เนี่ยดำเนินงานอย่างเป็นอิสระจากบริษัทแม่นะคะ เป้าประสงค์ของเขาเนี่ยเขาจะเน้นการสนับสนุนโครงการที่เป็นโครงการริเริ่มทั้งในชุมชน หรือโครงการริเริ่มที่ร่วมมือกับภาครัฐสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆในชุมชน คือเขาตั้งขึ้นมาเลยเป็นความร่วมมือระหว่างกัน ในการไปส่งเสริมใครจะทำอะไร เขาก็ไป support แบบนี้เป็นต้นนะคะ
นะครับอาณาจักรมีอะไรบ้างนะต้องบอกว่าจริงๆ Galaxy Resort Macau กลายเป็นต้นแบบของการพัฒนา Entertainment Complex ครบวงจรในหลายประเทศ เพราะอะไร เพราะบริการเขาเยอะครับ
ค่ะ
มีโรงแรมหรู 5 ดาว ห้องพักเนี่ยมากกว่า 5,000 ห้อง มีทั้งแบบสวีทแบบวิลล่า มีผู้เข้าพักได้สูงสุดเนี่ยวันละ 60,000 คน
ค่ะ
โอ้โห มี
Grand Resort Deck ค่ะสวนน้ำบนดาดฟ้าเหมือนกัน อันนี้ก็คล้ายๆกับ Marina Bay Sands ข้างบนเป็นสวนน้ำของเขาก็มีนะคะ
ใช่ใช่
ขนาด 75,000 ตารางเมตร ยังไม่หมดค่ะ มี Galaxy Arena เป็นสนาม Arena ขนาด 16,000 ที่นั่ง
นี่ไง
ทำอะไรดูคอนเสิร์ต การแสดงแสงสีเสียงคือเหมาะสำหรับการดูการแสดงและคอนเสิร์ตเลยค่ะ แล้วคิวไม่เคยว่าง 200 รอบต่อปี
โอ้โห
ข้อที่ 4 ค่ะ
Galaxy Cinema โรงภาพยนตร์ระดับ 4K มี
โรงภาพยนตร์ก็มี
Broadway Theater สำหรับการแสดงละครและคอนเสิร์ตส่งเสริมการแสดงทางวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ Diamond Show การแสดงมัลติมีเดียที่น่าตื่นเต้นด้วยแสงไฟเอฟเฟกต์ครบสมจริง การแสดงทางน้ำก็มีเคลื่อนไหวได้อย่างมีชีวิตชีวา มี Crystal Lobby Show การแสดงที่โดดเด่นด้วยไฟประสานจังหวะ ดนตรีที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคริสตัลที่เป็นการตกแต่งให้งดงามตระการตา
ยังไม่หมด
มีอีก
<laughs> ยังไม่หมด
มีเลเซอร์รามาด้วยนะ
เป็นการแสดงด้วยแสงเลเซอร์ แล้วก็แสงไฟค่ะ ก็ใช้เทคโนโลยีนะ มาผสมผสานกับภาพเคลื่อนไหว แล้วมันก็จะมีพลังเหมือนเราเคยเห็นกันบ้างนะ ผ่านตา มี Galaxy Kids อันนี้สำหรับเด็ก กิจกรรมครอบครัวโซนนี้เข้าไปได้เลยนะคะ คือมันเป็นพื้นที่สำหรับทุกเพศทุกวัยอ่ะเพราะบางโซนถ้าเป็นกาสิโนมันมีเงื่อนไขในการเข้าใช้บริการอยู่แล้วใช่
ครับ เด็กเข้าไม่ได้แหละ
กิจกรรมที่ 10 นะคะ VR Immersive
Experience Center
ก็เหมือนเราใส่แว่นอ่ะแล้วก็ไปท่องเที่ยวอาณาจักรต่างๆ Galaxy Art ค่ะ เป็นพื้นที่แสดงศิลปะร่วมสมัยพื้นที่เนี่ย 6,500 ตารางฟุต อันเนี้ย ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ศิลปะต่างๆ มามีส่วนร่วมกันตรงนี้ได้
มี Galaxy International Convention Center ด้วยเป็นศูนย์การประชุมระดับโลกบนพื้นที่ 40,000 ตารางเมตร มีร้านอาหาร 120 แห่ง ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ บาร์หรู เลาส์หรูที่นี่มีหมด สินค้าแบรนด์หรูก็มี รวมแบรนด์ระดับพรีเมียม ช้อปปิ้งเนี่ยบอกเลยว่าเหนือระดับแน่นอน ต้องมีอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ
คือเราเห็นแบบนี้มันก็เหมือนเข้าไปแล้วมันจบสิ่งที่มันเป็นความต้องการของนักท่องเที่ยวอ่ะ เราเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศเนาะไปอยากชิมอยากช็อปอยากเที่ยวอยากบันเทิงมันจบอยู่ใน Entertainment Complex สิ่งนี้
คือต้องบอกว่าในมุมมองผู้บริหารเขามองยังไง คุณเควินเคลตันบอกว่าจริงๆแล้ว Entertainment Complex เนี่ย คือคิดว่าน่าจะเช่นเดียวกับธุรกิจการท่องเที่ยวกำลังเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรง แต่เมื่อการแข่งขันเพิ่มขึ้นธุรกิจก็ต้องพัฒนาสดใหม่และทันสมัยอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าเขามองถึงการพัฒนาขยายเรื่องของกิจกรรมที่อยู่ในนั้นให้มันใหญ่ขึ้นมากขึ้นอยู่เสมอ คือเหตุผลที่ลงทุนอย่างต่อเนื่องในสินค้าใหม่บริการใหม่แหล่งท่องเที่ยวใหม่ อย่างเช่นอารีนาที่บอกไปเปิดตั้งแต่ปี 2024 เนี่ยจัดการแสดงได้ 198 รอบ
ค่ะ
มากกว่าสถานที่ใดๆในมาเก๊า
อืม
ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยลงทุนไปเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ด้านการท่องเที่ยว และที่สำคัญคือเติมเต็มรีสอร์ทด้วยลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ไม่ใช่นักพนัน นั่นหมายความว่าสัดส่วนของคาสิโนเนี่ย
อืม
3% 5% ของพื้นที่ก็เต็มที่แล้ว ถึงแม้จะเก็บภาษีได้เยอะ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมว่าอีก
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือพื้นที่ที่เป็นนันทนาการแบบนี้ และนี่คือมุมมองของการทำธุรกิจในการกระจายกลุ่มเป้าหมายให้ได้มากขึ้น
อืม
แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วถ้าไทยเรามีนะ
มันขึ้นอยู่กับแผนการพัฒนานะในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินจาก target กลุ่มต่างๆเข้ามาได้ทีนี้ค่ะมาดูกันต่อนะคะว่าศักยภาพของประเทศไทยในมุมมองของทาง ผู้บริหารบ้างนะคะ
คุณแอนดรูหลุย
เขามองอย่างไรไทยเนี่ยเขามองว่าด้านภูมิศาสตร์ของเราอย่างกรุงเทพเนี่ยอยู่ใจกลางถือว่าอยู่ไม่ใช่แค่ใจกลางประเทศนะใจกลางของภูมิภาค
นะฮะ
Southeast Asia ดีเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลกมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงอยู่แล้วเที่ยวบินระหว่างประเทศในประเทศแล้วก็ทั้งจากฮ่องกงสิงคโปร์ประเทศอื่นๆคือตรงมาที่กรุงเทพได้เลย
ถูกต้อง
ผู้คนในท้องถิ่นก็มีพลังคนไทยเนี่ยแหละนะ
อืม
คนรุ่นใหม่กระตือรือร้นมีความเข้าใจเรื่องการบริการที่ดีอันนี้ Service Mind Thailand เนี่ย
อืม
โดดเด่นแล้วก็เต็มใจในการให้บริการแก่ลูกค้าเขาเห็นจุดแข็งของความเป็นประเทศไทย
อืม ครับคุณแอนดรูบอกอีกนะครับว่าจริงๆแล้วเงื่อนไขการพัฒนา Entertainment Complex เนี่ยมันประกอบไปด้วยไม่กี่เงื่อนไขหรอกเมื่อสักครู่นี้ภูมิรัฐศาสตร์เราได้เปรียบในเชิงของที่ตั้งของ Southeast Asia แล้วใช่ไหม
อืม
แต่ว่าอย่าลืมว่าปัจจัยอื่นๆมันก็มีเช่นกันเช่นโครงสร้างพื้นฐานทางด่วนถนนระบบขนส่งสาธารณะต้องมีเดินทางง่าย
ค่ะ
ปัจจัยที่2คือกฎระเบียบของรัฐบาลอันนี้จับตาไปที่การ ร่าง Entertainment Complex ของเราอะ
อืม
แล้วก็ปัจจัยที่3คือขีดความสามารถและประสบการณ์ของผู้พัฒนาโครงการว่าสามารถส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีตรงกับความต้องการของตลาดและนักท่องเที่ยวได้รวดเร็วแค่ไหน
ค่ะ
ความสามารถในการจับกระแสและตอบสนองกับเทรนด์ได้อย่างรวดเร็วเป็นกุญแจของความสำเร็จของ Entertainment Complex
อืม
นี่แหละนะครับแอนดรูเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อ่ะนะครับทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคุณแอนดรูบอกว่าจุดแข็งของ Galaxy เนี่ยก็คือความหลงไหลในวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกแล้วก็เชื่อว่ากรุงเทพมหานครมีศักยภาพในการพัฒนา Entertainment Complex ไม่ใช่เพียงสร้างเศรษฐกิจแต่สะท้อนอัตลักษณ์ของไทยสู่สายตาชาวโลกโดยต้องเคารพวัฒนธรรมท้องถิ่นและทำงานร่วมกับชุมชน เพราะความสำเร็จไม่มีสูตร ต้องเริ่มจากการเข้าใจคนในพื้นที่จริงๆ
เราได้เห็นแล้วนะคะ มุมมองของทางผู้บริหารบริษัทชั้นนำแบบนี้ว่าประเทศไทยมีจุดแข็งประเทศไทยเนี่ยมีปัจจัยที่เอื้อต่อการที่จะเป็นสถานบันเทิงครบวงจรได้แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ความท้าทายหรือว่าความห่วงใยกังวลในเรื่องของมิติการฟอกเงิน หรือว่าการป้องกันผลกระทบเนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศไทย แต่ละประเทศที่เขาไปลงทุนมาเขาก็มีความกังวลเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
และจากประสบการณ์ของเขาความท้าทายในเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องการฟอกเงิน มุมมองของผู้ประกอบการอย่าง Galaxy มองอย่างไร ลองไปฟังทัศนคติของผู้บริหาร Galaxy กันค่ะ
Well, we adhere to very strict regulations pertaining to money laundering, or what's called AML, anti-money laundering. And the regulator is, we work very closely with the regulator, that's a government entity. And we're also audited independently on all of our AML related processes. So we want to bring what is classified as best practice into Thailand. And just on your point with regards to responsible gaming, there's a big piece of infrastructure that's already been put in place, not just in Macau, but in other territories around the world, whether that's the US or whether it's Singapore, and they're quite common in terms of working with the regulator again with regards to putting some controls around that, making services available within your own premises, having welfare groups involved in the process as well, that being audited and researched by universities. So there's this, and also a large amount of communications that occurs in and around the point of contact with customers inside the property. So there are programs and proven programs that will minimize the harm of gaming. And we want to, again, work with the regulator in Thailand in terms of bringing those best practices into play. They can continue to evolve, and they will evolve, but they're presently some very strict restrictions and regulations around AML, as well as obviously gaming regulations around problem gambling.
ก็เป็นมุมมองถึงเรื่องของความกังวลว่าด้านการฟอกเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าในทุกๆที่ที่มีการลงทุนจะมีการป้องกันเรื่องนี้อย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครก็ตามที่สนใจนะครับเรื่องของ Entertainment Complex ที่ Focus on ในประเทศไทยเนี่ยกำลังจะมีการจัดงานนี้โดย IAG นะครับทางด้านของ Insight Asian Gaming จัดงาน Round Table นะครับซึ่งมีการเปิดให้สื่อเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็รับฟังด้วย มีการแสดงความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มแข็ง มีใครบ้างครับเนี่ย
ใช่ค่ะ 8 คนนะคะ ต้องบอกว่ามีทั้งในฐานะของ ผู้บริหารที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ Entertainment Complex ระดับโลก แล้วก็ตัวแทนในประเทศไทยทั้งนักกฎหมายนักวิชาการตัวแทนภาคประชาชน แล้วก็ภาคประชาสังคมด้วยค่ะ
กลุ่มวินรีสอร์ทนี่มีคุณคริสโตเฟอร์เอ็มกอร์ดอนประธานกรรมการบริษัทมา ซึ่งจะเข้าพบคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณเข้าพบไปแล้วนะ
เขาพบไปแล้วท่านเนี้ย ใช่
แล้วก็มีคุณเจฟฟรีย์สจวตเดวิสนะครับรองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของเมลโก้รีสอร์ทแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ลิมิเต็ด
ค่ะ
มีคุณเควินเคลตันคือคนเมื่อสักครู่นี้แหละ ที่เป็น
ค่ะ
CEO เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายแบรนด์ Chief Branding Officer ของ Galaxy Entertainment Group ด้วย
ทางฝั่งของประเทศไทยนะคะประชาสังคมเนี่ยมาโดยเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันค่ะคุณธนากรคมกฤษมีทางด้านของนักวิชาการเศรษฐศาสตร์ค่ะดร.ณรงค์ชัยใหญ่สว่างร่วมวงเสวนานี้ด้วยนะคะคุณพริศวัชรศิลป์ค่ะก็เป็นตัวแทนจากฝ่ายการเมืองมีคุณอรรถวิช สุวรรณภักดีประธานกรรมการปรับปรุงกฎหมายเพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรมก็นั่งร่วมวงนี้ด้วยและนักกฎหมายอีกหนึ่งท่านคุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์นักกฎหมายที่ปรึกษากรรมาธิการการเงินการคลังสภาผู้แทนราษฎรไปร่วมด้วยค่ะ
ก็จะมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ในงานนี้
เปิดเผยสร้างสรรค์และไร้ข้อจำกัดไม่มีการห้ามถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ห้ามพูดเรื่องนี้ไม่มีถามได้ทุกเรื่องคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะและเดี๋ยวเราก็จะนำรายละเอียดในวงเสวนาดังกล่าวเนี่ยมาเปิดเผยต่อมาเจาะลึกต่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ
คุยได้หมด
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ